สวัสดีค่ะ สภานักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโสม ขอเชิญทุกท่านรับชมข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน
ผลการดำเนินงาน แนวทางการพัฒนาโรงเรียน และรางวัลเกียรติยศของโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านท่าโสม ตั้งเมื่อพุทธศักราช 2507 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 4 กระทรวงศึกษาธิการ
มีขนาดพื้นที่ 16 ไร่ 2 งาน ให้บริการด้านการจัดการศึกษาแก่หมู่บ้าน 6 หมู่บ้าน
ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยใช้หลักสูตรของโรงเรียนบ้านท่าโสม ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2562
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านท่าโสม เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนการศึกษา ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา
บุคลากรมีสุขภาพดีถ้วนหน้า รักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาด สวยงามและปลอดภัย
สีประจำโรงเรียน สีชมพู สีขาว สีชมพูหมายถึง ความรัก สามัคคี สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ ใสสะอาด
คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม นำเด่นการกีฬา นำพาสามัคคี เทคโนโลยีก้าวไกล
ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
เอกลักษณ์ สุขภาพจิต สุขภาพกายสมบูรณ์ เพิ่มพูนความเป็นเลิศทางวิชาการ อัตลักษณ์ รักสถานศึกษา จิตอาสา ปลอดขยะ ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา 265 คน ระดับประถมศึกษา 1,173 คน รวมนักเรียน 1,438 คน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากร ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านท่าโสม มีนายเกียรติทรงธรรม ปรัชญาประชากร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ 1. นางมยุรี หานรงค์ 2. นายปริญญา ศรีภูพาน และ 3. นางสาวจิตรลดาคนยืน
แบ่งการบริหารเป็น 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป
ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากร รวม 70 คน
โรงเรียนบ้านท่าโสม จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพอย่างเท่าเทียมกัน เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ
โดยบริหารงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต 4 รูปแบบอุดร 46G โมเดล
โดยท่านผู้อำนวยการเกียรติทรงธรรม ปรัชญาประชากร บริหารจัดการโรงเรียนรูปแบบท่าโสมโมเดล โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมหลักสี่ร่วมสามประสาน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมชื่นชมยินดี ประสานใจให้เป็นหนึ่ง ประสานงานสู่ความสำเร็จ ประสานประโยชน์เพื่อความภาคภูมิใจร่วมกัน
นอกจากนี้ยังใช้กระบวนการขับเคลื่อนการอ่าน รูปแบบ 4T 1A เพื่อส่งเสริมการอ่านการเขียน พัฒนาการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ
รางวัลเกียรติยศของโรงเรียน
สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2558
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ดีเด่น ระดับประเทศ ปี 2558
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปี 2557 ถึง 2560
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 2 ปี 2561 ถึง 2564
โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 4 ปีงบประมาณ 2559
โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี Best of the Best รุ่นที่ 2 ปี 2561
รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผลงานดีเด่นระดับเงิน ปี 2558 ผลงานดีเด่นระดับทอง ปี 2559 ผลงานดีเด่นระดับเพชร ปี 2560 และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ระดับดีเด่นปี 2565
รางวัล MOE Awards สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ปีการศึกษา 2559 ประเภทสถานศึกษา
รางวัล IQA Awards ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2564
โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับภูมิภาค ประจำปี 2561
องค์กรขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ Thailand 10 for Health วิถีชีวิตใหม่ยุคดิจิทัล ประจำปี 2566 รางวัลและผลงานของนักเรียน
เด็กชายเตชิน เหลืองประเสริฐ เด็กหญิงภัทรประภา ศรีมาศ เด็กหญิงภัทธิรา ประไพศิลป์ ได้รับรางวัลอันดับที่ 6 การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 27 ระดับภาค 310E ประจำปี 2566
เด็กหญิงสุพิศราทองไทย เด็กชายปวีณจิตแก้ว เด็กชายอติวิทย์อัคเส มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 ด้านภาษาไทย ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน
นักเรียนจำนวน 18 คน สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566
งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 รางวัล 44 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 1 เข้าร่วม
โรงเรียนบ้านท่าโสม มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา การดำเนินงานสภานักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการสร้างสุขนิสัยส่งเสริมสุขภาพอย่างยั่งยืน
เพื่อรักษามาตรฐานสถานศึกษารางวัลพระราชทาน และรางวัลเกียรติยศที่ได้รับ
มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง เรียนรู้อย่างมีความสุข เต็มตามศักยภาพอย่างเท่าเทียมกัน
อย่าลืมติดตามผลงานของโรงเรียนบ้านท่าโสมได้ที่ Facebook และ YouTube โรงเรียนบ้านท่าโสม พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย